A source of food safety in production ขอบคุณมากค่ะ คู่กันดีไหมคะ ท่านท่านอธิบดีคะขอขออนุญาตเรียนเชิญถ่ายรูป ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ทุกสถานีทุกเขตนะคะ ท่านได้เปิดของท่านค่ะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมกันแคปหน้าจอนะคะ
Recording in progress.
แล้วก็เมื่อกี้ค่ะทางท่านอธิบดีค่ะ ท่านได้อ่านสารนะคะ แสดงความปรารถนาดีนะคะ ขอบคุณหมอดินอาสาที่มาร่วมแรงร่วมใจกับเราในการพัฒนาที่ดินนะคะ ในลำดับนี้ค่ะดิฉันขออนุญาตนะคะ ได้แปลสารท่านอธิ
เชิญชวนพวกเรานะคะ ได้ แสดงท่า พร้อมกันนะคะ มีโจทย์จากส่วนกลางนะคะ เชิญน้อง บนเวทีเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับผมชนันยุนาคเอกครับนักวิชาการเกษตรจากสถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่นครับขอกราบสวัสดีหมอดินทั่วประเทศนะครับทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ อรุณรัตน์อัมพวาจากสถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่นค่ะ มื้อนี้เนาะก็เป็นวันหมอดินนะคะ วันที่สิบกุมภาพันธ์นะคะ
ครับ ครับผม
ก็มีความรู้สึกดีใจ กับพี่น้องหมอดินทุกท่านนะคะ ที่มีวันหมอดินมื้อนี้อ่ะ
นะครับกับทีมงานวันนี้นะครับของดีหมอดินถิ่นหมอแคนนะครับมื้อนี้มีของดีมาฝากนะครับโอ้ยท่านหมอดินท่านชายกำลังโชว์ผลิตภัณฑ์เลยเอ้าบอกเรื่องของดีหมอดินของเฮาเป็นจังไดครับของดีเมืองขอนแก่นของเฮาครับ
จ้ะ
สวัสดีครับหมอดินทั่วประเทศไทยครับ ขอนแก่นมีของดีคือตอนนี้มีข้าวที่สามารถปลูกได้ในดินเค็ม นี่คือของดีครับ ก็ เอาสำนีก่อนเนาะ
เฮ้ยของดีน้อยๆนะครับเบาน้อยๆนะครับได้ใจความอันนั้นจากท่านชายมาดูจากท่านผู้หญิงบ้างของดีของเฮาเป็นจังไดครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ระเบียบสลานะคะ หมอดินจังหวัดขอนแก่น ขอนแก่นบ่เป็นธรรมดาเด้อค่ะ ของดีหลาย แล้วก็ของหายเยอะนะคะ ของหายก็คือ ขอนแก่นนี่ต้มเกลือนะคะ ต้มเกลือขาย ปัจจุบันนี้ หมอดิน ปัวดิน คุณหมออยู่โรงพยาบาลกับปัวคนป่วยนะคะ จังหวัดขอนแก่นนี่ปัวดินจากดินเค็มที่ต้มเกลือได้ ปลูกได้ทุกอย่างเลยพี่น้อง แล้วก็ปลูกผักก็งาม ปลูกข้าวก็เป็นข้าวอินทรีย์นะคะ เป็นข้าวกล้อง แล้วก็สุขภาพก็ดีมากเลยนะคะ ผักก็ปลอดภัย ข้าวนี่ก็ปลอดภัย เพราะว่าได้มาตรฐานอินทรีย์นะคะ เพราะว่าแม่นเฮาสิอยู่พื้นที่ดินเค็มก็สร้างนะคะ ดินเค็มก็ดีแนวหนึ่ง ปลูกข้าว หอมค่ะ หอมมากเลยนะคะ ของดีของจังหวัดขอนแก่นก็มีผ้าไหมพร้อมนะคะ มีผ้าไหมสุดยอดของจังหวัดขอนแก่น ขอเชิญพี่น้องนะคะ หมอดินทั่วโลกทั่วประเทศไทยเฮานี่แหละค่ะ มาเยี่ยมขอนแก่นนะเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยขอนแก่นบอกแล้วว่ามีแต่ของดีๆนะครับนี่เราอยากได้สามคำจากท่านชายก่อนเลยครับขอสามคำครับฝากพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศครับ
ค่ะ
ดีใจครับ
โอ้ยอ้าว ว่าผ่านท่านชายบอกดีใจครับมาฟังเสียงท่านหญิงบ้างครับ
ดีใจหลาย
โอ้ ขนชิงลุกขนชิงลุกตัวประเทศเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ฟังจากหมอดินท่านชายหมอดินท่านหญิงแล้วมาฟังเสียงสามคำจากท่านผอ.สุกัญญาครับท่านดร.สุกัญญาทวีกิจครับขอสามคำครับ
คักอีหลี
โอ้ ยเป็นดังใดครับพี่น้อง
เอาจังหวัดขอนแก่นหมอดินอาสา ผู้นำพา อาหารปลอดภัยเย้
สวัสดีครับพี่น้องหมอดิน อาสากรมพัฒนาดินกระทรวงเกษตรที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็เป็นปีแรกนะครับที่กรมพัฒนาที่ดินได้กำหนด มีวันหมอดินอาสาเกิดขึ้นคือวันที่สิบกุมภาพันธ์ นะครับ การกำหนด วันหมอดินอาสา ทำไมเราถึงกำหนดในเดือนกุมภาพันธ์แล้วทำไมเราถึงกำหนด วันที่สิบนะครับ ที่ไปที่มานะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ซึ่งเป็นเดือนที่ทุกคนรู้กันดีว่าเป็นเดือนแห่งความรักพี่น้องหมอดินอาสาเรา ในปัจจุบันนะครับ จากกลุ่มเล็กๆจนเติบโตมาได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนนะครับซึ่งเราก็อยู่กันด้วยความรักและความผูกพัน แล้วที่เอาเลขสิบขึ้นมาเป็นวันที่สิบก็ถือเป็นเลขที่มงคล ที่สุดของพี่น้องชาวไทย คือเราหมอวันหมอดินอาสาเกิด ในรัชกาลที่สิบนะครับเราถึงเอาตัวเลขและเดือนที่เป็นมงคลนี้มากำหนดเป็นวัน หมอดินอาสาของกรมพัฒนาที่ดิน พี่น้องหมอดินอาสาที่เคารพรักทุกท่านครับ ในวันนี้นะครับเราก็ได้มีตัวตนที่แท้จริงของหมอดินอาสาโดยเรามีวันของตนเอง ที่เราได้ร่วมทำกิจกรรมกันมา ยี่สิบกว่าปีนะครับ ก็มีการพัฒนาในเรื่องขององค์ความรู้อะไรต่างๆหลายๆเรื่องที่ได้นำไปถ่ายทอดให้พี่น้องเกษตรกร ในเรื่องการพัฒนาที่ดินได้ทำอาชีพในการเกษตรที่ มีผลผลิตเพิ่มและก็ได้ลดต้นทุนในปัจจุบัน นะครับหมอดินอาสาทุกทุกท่านนะครับจงภูมิใจในตัวเองเถอะว่าปัจจุบันหมอดินอาสาของเราไม่ได้เป็นหมอดินอาสา เฉพาะประเทศไทยแล้ว นะครับ เอฟ เอ โอ ในปีนี้ในวันดินโลกนะครับก็ได้มาเรียนรู้และก็นำเอารูปแบบหมอดินอาสาของประเทศไทยไปถ่ายทอด ให้กับประเทศต่างๆในโลกนี้เพื่อจะได้มีอาสาเหมือนหมอดินอาสาของเรา พี่น้องครับ ในครั้งนี้นะครับหมอดินอาสาของเราสิ่งที่กรมพัฒนาที่ดินปรารถนามากที่สุด นอกจากเราจะมีองค์ความรู้ในปัจจุบันแล้ว ต่อไปอีกเก้าขั้นต่อไปอยากให้หมอดินอาสาของเรานะครับ รู้จักเป็นผู้ประกอบการเองไม่ว่าจะมีการผลิตอะไรต่างๆก็ให้รวมกลุ่มกันรวมกลุ่มกันทำรวมกลุ่มกันขายและเป็นผู้ประกอบการเองนะครับโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางซึ่งตลาดออนไลน์เดี๋ยวนี้โลกมันกว้างเราจะได้ไม่ต้องขายแต่เฉพาะกลุ่มเฉพาะก้อนเราขายได้ทั่วประเทศไทยแล้วขายได้ไปทั้งทั่วโลกนะครับแล้วหวังกรมพัฒนาที่ดินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หมอดินอาสาของเราจะได้พัฒนาเป็นระดับ อินเตอร์ต่อไปครับขอบคุณมากครับผม